ประจำไปจอดอยู่รถน่ะ เนี่ยพายุฤดูร้อนนะ หนักเลยครับปากกระดำแม่ลาว กรีนวิง เรียบร้อย โอ้กรีนวิงนะครับล้ม รถติดยาวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้ โอ้โห อืม ต้นไม้ต้นไม้ล้ม ป้ายเป้ยที่ร้านไปหมด ครับ หลังคาลงรถด้านหลังร้านพังดีนะไม่เอารถไปจอด รถจอดติดโอ้
ทรงศักดิ์ คมเอี่ยม ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน